ครับช่วงหลังเที่ยงครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับเอารอก ขนาด BG 15 มาให้นานาพิจารณากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับกับนานาที่ทำสีได้เองนะครับผมไม่มีเวลา ตอนแรกก็ว่าจะลองทำสีเล่นๆดูแต่ตอนนี้ต้องไปราชการแล้ว ก็เดี๋ยวจะห่างๆกับนานาสักพักหนึ่งครับ ก็เอามาปล่อยออกก่อนนะครับ ครับ เนี่ยครับสภาพมันก็ จะ สีมันไม่สวยนะครับสีมันถลอกเยอะนะครับตัวนี้แบบแต่ spool สวยนะครับ ไม่รู้เขาเล่นยังไง spool นี่เหมาะกับการทำสีนะครับเพราะว่า spool ริ้วรอยก็มีแค่ตรงนี้เองนะครับเป็น มันไม่ได้เป็นลึกนะครับเป็นด่างเป็นคราบแบบคราบตะกันน้ำขาวๆนะครับนะก็เอาไป มีวีนอนก็เอาวีนอนปั่นๆหน่อยก็ใสแล้วครับ ตัวนี้ก็จะ ผมก็จะปล่อยออกในราคาที่ ไม่แพงนะครับ แต่ ด้านในนะครับให้ดูนี่ด้านในนี่ ด้านในยังลื่นติ้วเลยครับนี่ นะ มันเหมาะแก่การทำสีนะครับใช่นะที่ทำเป็นเนี่ยด้านในลื่นหรือว่านะที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเอาไปตกอย่างเดียวนี่จัดเลยครับนี่ เสียงละเอียดนะครับไม่ใช่เสียงหยาบนี่ตัวนี้ เป็นไดว่า sportsline เบอร์ 1000นะครับ ก็ให้ดูด้านในกัน มัน spool มันยังสวยผมก็เลยเนี่ยด้านในก็จะเป็นคลิกเสียงประมาณนี้ครับ sportsline เบอร์ 1000ครับ มันเหมาะมากครับกับน้าที่พอจะ พ่นสีเองได้นะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับขอให้มันมีเวลานะใจเย็นๆนั่งขัดไปเรื่อยๆครับทำสี ไอ้ผมมันต้องใช้เวลา ติดอันนี้ นี่หน้ารอก แข็งแรงนะครับหน้ารอกยังเด้งปกติแขน ก็ ตรงนี้ก็จะสติกเกอร์ก็จะหายไป แขนยังใช้ได้ knob ยังหมุนดีครับ หยอดน้ำมันหน่อยก็ มันร้องอีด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 มันฝืดไอ้นั่นแหละเอาเดี๋ยวน้ำมันก่อเข้าไปก็เงียบหมุนลื่นแล้วครับ นี่ครับสภาพมันหมุน ลื่นๆเลยครับนี่ผมดันเบาๆไปนี่ ตัวมันลื่นครับแล้วมันเป็นขนาดที่ ว่ามหาชนเลยนะครับขนาดตัวนี้ เท่ากับ BG 15เนี่ยตกปลา
เราเหลืออีกเคสเดียวจะทำเคสเสร็จละ
หน้าดินโอ้เป็นไร <laughs> ตกปลาหน้าดินครับ ขนาดมหาชนครับไว้ตกปลาหน้าดินเลยครับ
ทำเคสหน้ายาน
เหมาะมากครับเอาไปทำสีนะครับ ก็ อันกลับใช้ได้ปกติ ทุกล็อกนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้
อุ้ยสีแดงสีแดงเป็น
ครับ ครับเหมือนเดิมครับสนใจก็ทัก inbox มานะครับบางทีถ้านะผมบอกนะหลาย
ชอบมากเลย
อาจจะทุกโพสต์เลยก็ได้บางทีอ่ะ นะ มันนั่นมาในคอมเมนต์ในโพสต์อ่ะผมจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็อยากจะตอบทุกคนแหละแต่บางทีมันไม่ค่อยแจ้งเตือนไม่ค่อยเห็นถ้าเกิดใน นะ inbox เข้ามาเนี่ยผมจะเห็นทันทีเลยครับมันจะแจ้งเตือนมันจะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับแต่ในกระทู้ในโพสต์นะผมจะไม่ค่อยเห็นว่ามันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ
โอเจอร์
เข้าใจตรงกันนะครับ ยังไงก็สนใจก็ทักมาได้ครับตัวนี้
รู้ตัวไหมว่า